มากันแล้วนะครับกับมือถือจาก Google รุ่นใหม่ล่าสุดกับ Pixel เก้า Series รอบนี้เปิดตัวทั้งหมด
สี่รุ่นครับ
ใช่ครับ ตั้งแต่ตัวของ Pixel เก้า รุ่น Standard
อืม
มีตัวของ เก้า Pro ที่ได้ชุดกล้องครบขึ้น
ครับ แล้วก็เป็น เก้า Pro XL ที่เพิ่มขนาดมากขึ้น
อืม ใช่ จอใหญ่
จอใหญ่
นะครับผม แล้วก็ตัวจอพับอย่าง Pixel เก้า Pro โฟล นะครับ ซึ่งงานนี้ Google เองก็มีการชูฟีเจอร์นะครับ หลักๆจะเป็นเรื่องของตัว Gemini
อืม Gemini เอ ไอ ของ Google
ใช่แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นการพูดถึงเรื่องของความสามารถในเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า Pro นะครับ แล้วก็จะมีความสามารถเกี่ยวกับตัวของ Gemini Live
อืม
ที่อันนี้คือสามารถพูดคุยโต้ตอบได้เหมือนคนจริงๆอืมเอามาชนกับตัวของ
เป็นแบบ real time เลย
ChatGPT O
อ๋อที่เป็นกระแสกันไป
ใช่ไหม ถูกต้องนะครับ ซึ่งพวกฟีเจอร์ เอ ไอ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการนำมาใช้กับมือถือตระกูลใหม่ของทาง Google ก็คือนี่แหละ Pixel เก้า ด้วย
ครับ
นะครับ เรียกว่าชูฟีเจอร์อะไรออกมานะครับ ก็จะมีใช้งานกับ Pixel เก้า ที่กำลังจะวางจำหน่ายทันที
อืม ซึ่งรอบนี้ Google เขาก็ชูจุดเด่นของความเป็น Google แล้วก็ เอ ไอ ที่เขาเป็นคนที่ควบคุมแล้วก็จัดการด้าน
ใช่
เอ ไอ ทุกด้านของระบบครับ
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็เริ่มมาตั้งแต่ตัว device ตัวชิปเซ็ตข้างในแล้วก็ทุกอย่างครับ
อืม
จนไปถึงพวก Cloud หรือว่าระบบด้านนอกที่มีผลเกี่ยวกับการประมวลด้วย
ถูกต้อง ครับ เพราะว่าจริงแล้ว เอ ไอ ไม่ได้มาแค่จากแอปพลิเคชันอย่างเดียว
อืม
ต้องมีแบบ layer อะไรขึ้นมา ชิปซง ชิปเซต โอ เอสแอปพลิเคชัน
ครับ
แล้วก็ไปถึงเรื่องของ
อืม
Cloud แต่ที่เราไปสรุปเรื่องของสเปคทีหลังดีกว่า
ได้
มาดูเรื่องของความสามารถใหม่ๆครับ ที่ได้เพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งเรื่องของกล้องน่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยชอบอยู่แล้วกับกล้องจาก Pixel
ใช่ ด้านการถ่ายภาพครับ Google รอบนี้เขาพัฒนาด้านของ เอช ดี อาร์ทำให้สามารถเก็บแสงสีในที่สว่างแล้วก็ที่มืดได้ดีมากขึ้น
อืม
ซึ่งก็มาใช้งานคู่กับฟีเจอร์ Real Tone ที่เขาชูเป็นจุดเด่นของกล้องเขาอยู่แล้ว
อืม
ที่เวลาถ่ายภาพคนที่มีผิวสีสันแตกต่างกัน คนผิวดำผิวเหลืองหรือว่าแล้วแต่ชนชาติ ก็จะแสดงโทนสีผิวออกมาได้เป็นธรรมชาติอย่างที่ตาเห็น
ใช่ครับ ก็คือจะไม่มีการผิดเพี้ยนของสีผิวไปเลยนะครับเป็นจุดขายของทาง
ครับ
Google Pixel อยู่แล้วกับฟีเจอร์ Real Tone ครับ นอกจากนั้นมีเรื่องของตัวโหมด Panorama ที่เอาจริงเขาบอกว่าเป็นโหมดที่คนชื่นชอบกันแต่ไม่ค่อยมีการพัฒนาหรือพูดถึงสักเท่าไหร่
อืม ครับ ไม่ค่อยเห็นนวัตกรรมใหม่
ใช่ ซึ่งรอบนี้นะครับ Google ก็ยกระดับของตัวกล้อง Panorama ได้ฟีเจอร์ความสามารถเหมือนกับ เอช ดี อาร์ plus Real Tone ไปทั้งหมดเลยนะครับคุณจะถ่ายภาพสภาพแสงไหนก็ตาม
อืม
หรือว่าจะเป็นภาพมุมกว้างแค่ไหนนะครับ ตัวกล้องในโหมด Panorama เนี่ยก็สามารถจะต่อภาพได้ความละเอียดสูง แล้วก็เก็บรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Night Sight กลางคืนก็สว่างได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ detail ต่างๆก็จะอยู่ครบด้วย เพราะว่าความละเอียดของภาพพาโนรามาก็สูงขึ้นด้วย
อย่างที่ผมชอบมากเลยก็คือตัวอย่างภาพที่เขาถ่ายเทียบมากับรุ่น iPhone สิบห้า Pro Max ครับ
คือโชว์ให้ดูเลยนะครับผมว่าพาโนรามาเนี่ยของ Pixel สว่างรายละเอียดครบ
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องของความสามารถด้าน เอ ไอ นะครับ อย่างแรกคือเรื่องของตัว Magic Eraser ถูกต่อยอดมาเป็น Magic Editor
Editor
ใช่ครับ เพราะว่ารอบนี้คือนอกจากถ่ายภาพแล้ว เอ ไอ จะมาช่วยเสริมครับ เราสามารถจะกด Auto Adjust ภาพเอียงกลับมาตรง แล้วก็เติม Object เข้าไปในภาพได้
อ้าว อันนี้ผมเคยเห็นมือถือรุ่นอื่นเขาก็ทำได้นี่ครับ ใช้นิ้วแบบว่าเลื่อนองศาเอาเอง
อันนี้ยากนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือจะคล้ายกับพวกฟีเจอร์ของพวก TikTok หรือว่าตัวของ Photoshop ที่เราปรับภาพแล้วมันเติมขอบให้หมดเลย
อืม
อืม แล้วไม่พอแค่นั้น
ครับ
พอเป็น Editor แล้วเราสามารถจะเลือกแตะส่วนไหนของภาพก็ได้เพื่อเติมรายละเอียดเข้าไปครับ อย่างเช่นแตะที่สนามหญ้า
อืม
แล้วว่าขอเพิ่ม Wildflower เข้าไปหน่อย
เป็นดอกไม้ป่า
อืม
เพิ่มเข้ามา
นะครับถูกต้องแล้ว
ก็แค่พิมพ์พร้อมลงไป
ใช่ แล้วก็วงกลมปุ๊บขอเพิ่มบอลลูน
อืม พิมพ์ว่าบอลลูน
ใช่ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ แล้วก็ฟีเจอร์ที่หลายๆคนชื่นชอบ อย่างเช่นตัว Best Face ที่เวลาถ่ายภาพกลุ่มแล้วหน้าแต่ละคน
อืม อ่าบางคนใช่ไหม
หลับตาลืมตาหรือว่า
หันไม่ตรงบ้างอะไรบ้างมองไปทางอื่น
พลาดบ้างอันนั้นก็ปรับได้
ครับ
รอบนี้เสริมเข้าไปอีกด้วยฟีเจอร์
อืม
Add Me ครับ
<laughs> อันนี้คือเวอร์วังมาก
เป็นฟีเจอร์ที่สามารถเพิ่มตัวเราเข้าไปในภาพที่ตอนนั้นเราอาจจะไม่สะดวกที่จะถ่าย
ถูก
อย่างเช่นเวลาไปเที่ยวอยู่สามคน
Add Me ก็จะเป็นการที่เราอ่ะเล็งภาพถ่ายปุ๊บ เสร็จแล้วก็สลับกับเพื่อน
ครับ อืม
ที่คนดึงออกมา แล้วก็จัดเฟรมดีๆ กดถ่ายอีกครั้งหนึ่งมันรวมภาพให้
อืม
ก็เห็นคนครบเหมือนมีคนช่วยถ่าย
อ๋อ ทีนี้ก็ไม่ต้องไปขอคนอื่น คนแถวนั้นช่วยถ่ายภาพให้หน่อย
ใช่บางทีก็เกรงใจเขาเหมือนกัน แต่ Google ไม่ได้อยากจะจบแค่การเป็นกล้องถ่ายภาพที่เทพมากๆบนสมาร์ทโฟนครับ เพราะว่าต้องการจะไปต่อในเรื่องของงานวิดีโอด้วย
อ๋อ วิดีโอนี่เขาพัฒนาด้านไหนบ้างครับ
อืม ใช่ครับ ตัวนี้คือตัว Double Exposure ครับ ก็คือจะเป็นการถ่ายวิดีโอที่ สอง ระดับสภาพแสง
อืม
อันนึงคือเปิด Exposure สูงไปเลย เน้นสว่าง
สูงสว่างไปเลย
อันนึงมาแบบเน้น Shadow
มืด
เสร็จแล้ว เอ ไอ ทำงานได้ครับ รวมเฟรมวิดีโอเข้าหากันครับ ได้ภาพที่balance ลงตัว
ๆ อืม
รายละเอียด detail ครบหมด
ซึ่งฟีเจอร์นี้ก็จะไปช่วยในด้านงานวิดีโอที่ถ่ายวิดีโอแสงน้อย
อืม อืมถูก
แล้วมันก็จะสามารถเก็บข้อมูลเก็บแสงแล้วประมวลให้แสงในวิดีโอมันสว่างมากขึ้นได้
นอกจากนั้นเองเรื่องของพลังซูมของตัวกล้องก็ดีขึ้น
อืมซูมดีขึ้นด้วย
นะครับ ด้วยการใส่ตัวเลนส์ tele เข้ามา ห้า เท่า
ครับ
อย่างที่บอกครับ ไม่ใช่แค่ภาพถ่าย
อืม
งานวิดีโอก็ซูมได้ไกลขึ้นด้วยนะครับคือเคลมว่าระบบกล้องของตัว
อืม
Pixel เก้า Pro นะครับ ตัวของกล้องซูมเนี่ยสามารถซูมถ่ายวิดีโอระดับ ยี่สิบ เท่าได้ โดยที่มีความคมชัดรายละเอียดอยู่
อ่า
อืมแล้วไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่แค่นั้นอีก
เอ ไอ โหดกว่านั้นอีก
ครับ
เพราะว่าจากการถ่ายวิดีโอ สี่ เค คุณสามารถ upscale ขึ้นไปเป็น แปด เคได้
เป็น แปด เค เลยเหรอ
อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เจ๋งมาก ๆ ครับ ผมดูแล้วชอบเลย
ชอบเลยชอบเลย
ก็คือตัวของ Pixel Screenshot ครับเอออันนี้ก็คือแคปภาพแล้วยังไงต่อ
Screenshot มันก็สามารถประมวลข้อมูลที่อยู่ในหน้าจอที่เราแคปมาได้ แล้วมันก็เข้าใจ
อืม
context ว่าเราไปแคปมาตอนที่ไหน
ใช่ เหมือนเก็บลิงก์ให้เก็บ ยู อาร์ แอล ให้ครับว่าแคปมาจากที่ไหนยังไงหรือถ้าเกิดอยากจะใส่โน้ตเข้าไปเพิ่มเติมก็สามารถทำได้
ครับ อืม แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ Call Note ครับ คือการเข้าใจที่ว่าเราพูดคุยอะไรระหว่างที่เราโทรศัพท์
อืม
มันก็จะ transcribe ออกมาเป็นตัวหนังสือ
ใช่ ก็เหมือนกับบันทึกเสียงนั่นแหละนะครับผม
แล้วก็ประมวลแล้ว อืม
แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนทั้งสองฝั่ง
ครับ
เสร็จแล้วก็จะเก็บข้อมูลตรงนั้นนะครับ เอามาเป็น log ว่าเราคุยอะไรไว้บ้าง แล้วสามารถจะเอาพวกข้อความในตัว call note นะครับ อาจจะก๊อปเอาไปแชร์ต่อ หรือว่าไปโพสต์ให้เพื่อนอีกทีหนึ่งก็ได้
อ่า อ้าว แต่ว่า เอ ไอ มันเข้าถึงบทสนทนาที่แบบเป็นเรื่องส่วนตัวแบบนี้ อันนี้มันละเมิดหรือเปล่าฮะ
อันนี้ อันนี้เป็น on device ครับอย่างที่บอกว่า
ครับ
Gen ทำงานบน Tensor เลยนะครับบนชิป
อืม
Tensor บน Pixel ครับ
ส่วนฟีเจอร์ Pixel Studio ครับ ตัวนี้เป็น Generative เอ ไอที่เราพิมพ์คำที่ต้องการ
อืม
แล้วมันก็จะเจนออกมาเป็นภาพให้
อ่า อันนี้ก็คล้ายของค่ายอื่นเหมือนกัน
แล้วก็ ของค่ายอื่นก็มีเหมือนกัน
อันนี้ก็มีใช้งานบนตัวของ device ของ Android ของ Google เลย
ครับ พอเจนภาพออกมาแล้วก็สามารถเลือกสไตล์ได้เป็นแบบการ์ตูน แบบเป็นเกมเรโทรหรืออะไรก็จะมีให้เลือก
อืม ใช่ครับผม แล้วก็ยังสามารถจะ edit หรือว่าแต่งภาพได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับ
นะครับ เอาพวกสติ๊กเกอร์มาแปะแปะแปะใส่เข้าไปแล้วก็ส่งภาพผ่านตัวของ Google Message
อื
ที่เป็นอาร์
ม
ซี เอส แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
iPhone ก็จะเห็นภาพจากที่เราส่งตัวของ Google Message ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ คนที่ใช้ iPhone ก็จะเห็นภาพที่ส่งจาก Google Message บน iMessage ด้วย
อ่า
แล้วก็มาถึงกับสเปคของ Pixel นะครับ รอบนี้แน่นอนว่าทั้ง สี่ ตัวใช้เป็นชิป Tensor จี โฟร์ นะครับ เริ่มจากตัว Base Model ของ Pixel เก้า ก่อน หน้าจอ หกจุดสาม นิ้ว
ครับ
นะครับ เรียกว่าเป็น Actual Display แต่ว่ารุ่นมาตรฐานเนี่ย อันนี้จะได้เป็นจอ โอ แอล อี ดี Refresh Rate หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
อืม
ไม่ได้เป็น แอล ที พี โอ นะครับ แล้วก็ความละเอียดจะเป็นแค่ Full เอช ดี Plus มาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ครับ
ส่วน Google Pixel เก้า Pro กับ Pixel เก้า Pro XL ครับ จะได้หน้าจอ หกจุดสาม นิ้วกับหน้าจอ หกจุดแปด นิ้ว
ได้ panel จออัปเกรดขึ้นมาเป็น แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี นะครับ คือปรับ refresh rate ได้แต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อัปเกรดตัว แรมเป็น สิบหก กิกะไบต์ นะครับ แล้วก็หน่วยความจำก็จะไล่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จนตัวท็อปสุดคือ หนึ่ง เทราไบต์ ตัวของ Pixel เก้า Pro นะครับ จะแบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ถ้าเกิดเป็นตัว Pro XL ที่จอใหญ่ หกจุดแปด เนี่ย จะเป็น ห้าพันหกสิบ มิลลิแอมป์
ส่วนกล้องนะครับ ตัว Pixel เก้า จะได้กล้อง สอง ตัว กล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน แล้วก็ Ultra Wide อีก สี่สิบแปด ล้าน ส่วนถ้าเป็นรุ่น Pro กับ Pro XL จะได้เป็นกล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็ Telephoto อีก สี่สิบแปด ล้าน
ใช่ครับ จะเพิ่มเป็นตัวของ Periscope Optical Zoom ห้า เท่าเข้ามา
สำหรับกล้องหน้าตัว Pixel เก้า ครับ จะได้กล้องความละเอียด สิบจุดห้า ล้านพิกเซล ส่วนรุ่น Pro ทั้งสองจะได้เป็น สี่สิบสอง ล้านพิกเซล
แล้วมาต่อที่ตัวของ Pixel เก้า Pro โฟล นะครับ ตัวจอพับ รอบนี้ใครที่ชอบจอพับไซส์เล็กหน่อยนะครับ โดนแน่
ดูแน่
เพราะว่าไซส์ของจอหลัก หกจุดสาม นิ้ว
อืม
นะครับ อารมณ์ก็จะคล้ายกับตัว OnePlus Open หรือ Oppo Find N
อืมอืมนึกออก
จอพับที่เล็กหน่อยนะครับ ไม่ได้แบบไซส์ใหญ่มาก ซึ่งเมื่อกางออกมาจะได้เป็นหน้าจอไซส์ประมาณ แปด นิ้วนะครับ โดยที่จอด้านนอกก็จะเป็น โอ แอล อี ดี Refresh Rate หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่ถ้าเกิดด้านในจะเป็น แอล ที โอ แอล อี ดี ครับ ปรับ refresh rate ได้ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ได้สเปค แรม สิบหก กิกะไบต์ โดยความจำเป็น สองหก กับ ห้าหนึ่งสอง นะครับ โดยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์
ส่วนกล้อง Pixel เก้า Pro โฟร์ ครับ มากับกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide อีก สิบจุดห้า ล้านพิกเซล แล้วก็ตัว Telephoto อีก สิบจุดแปด ล้านพิกเซล
ส่วนกล้องเซลฟี่นะครับ ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล มีทั้งส่วนของจอด้านนอกสุด และก็ที่อยู่ด้านในของจอพับ นอกจากนั้นก็จะมีการเปิดตัว Pixel Watch นะครับ รุ่นที่ สาม ด้วย
อืม
อันนี้มี สอง หน้าปัดแล้วนะครับ คือ สี่สิบเอ็ด มอมอ กับ สี่สิบห้า มอมอ ครับ ยังคงเป็นลักษณะทรงกลมเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่เห็นว่าได้พื้นที่การแสดงผลของตัวหน้าจอเพิ่มขึ้น
รอบนี้ก็เพิ่มฟีเจอร์ด้านการออกกำลังกายนะครับ มีคอร์สการออกกำลังกายให้เราสามารถทำได้
ใช่ มีเอไอ มาช่วยเสริมนะครับ
อืม
คือดูจากการออกกำลังกายของเรา แล้วก็เช็คเรื่องของพวกข้อมูลสุขภาพ เสร็จแล้วก็ดีไซน์คอร์สออกกำลังกายมาให้
ครับ แล้วก็ฟีเจอร์ทีเด็ดของเขารอบนี้ครับเป็นเรื่องของ
อืม
loss of pulse ก็คือจะมีการตรวจการเต้นของหัวใจ
อืม
ว่ามีอะไรผิดปกติไปหรือว่าหยุดเต้นไป
ใช่ ชีพจรหยุด
อืม
ก็จะเริ่มมีการนับถอยหลังครับ แล้วก็ถ้าเกิด ยี่สิบ วินาที ไม่มีสัญญาณชีพ
ครับ
ก็มีการโทรหา Emergency ก็คือติดต่อกับพวก เอ่อ เบอร์ที่เราใส่ไว้ หรือเป็นพวกบริการที่มาช่วยเหลือหรือกู้ชีพ
อืม อุปกรณ์สุดท้ายครับ Pixel Buds Pro สอง รอบนี้มีการปรับดีไซน์ให้ขนาดเล็กลงใส่แล้วก็รู้สึกสบายมากขึ้น
อืม ใช่ครับ ลักษณะหน้าตาจะคล้ายรุ่นก่อนครับ แต่ที่บอกว่ามันเล็กลง แล้วก็มีออปชันให้เลือกใส่ ถาเกิดว่าอยากจะใส่หลวมๆก็วางเข้าไปก็พอแล้ว
ค้รับ อืม
ถ้าอยากจะให้ฟิตหน่อยก็แค่บิดนิดนึง
อืม
นะครับ ตัวนี้ก็มีการเพิ่มเรื่องของ เอ่อ คุณภาพเสียง เอ เอ็น ซี ที่ตัดเสียงดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ดูเรื่องของตัว battery life ด้วยนะครับ
โดยด้านคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนี้นะครับ ก็มาจากตัวชิป Tensor เอ วัน ที่เขาใช้เป็นครั้งแรก ซึ่งตัวชิปนี้ก็จะเอามาใช้สำหรับการประมวลผล เอ ไอ ด้วย
ใช่นะครับ ก็คือมีทั้งตัวของ เอ เอ็น ซี ระบบเสียง Hi-Res แล้วก็ เอ ไอ ที่สามารถใช้งานร่วมกับมือถือของ Pixel ได้สะดวกมากขึ้นครับ ซึ่งราคาที่เปิดตัวมานะครับ อันนี้เราอิงจากที่ Google Store ของทางไต้หวัน เพราะใกล้กับบ้านเรามากสุดนะครับ
ไต้หวัน ครับ
ก็คือ Pixel เก้า สองหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน
อืม
ใช่ไหม ถัดมาคือ Pixel เก้า Pro สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน
ครับ ส่วนรุ่น Pixel เก้า Pro XL ครับ ราคาที่ไต้หวันอยู่ที่
สามเก้าเก้าศูนย์
ตีเป็นเงินไทย สี่หมื่นสามพัน ได้
ประมาณ สี่หมื่นสามพัน
ครับ ส่วน Pixel เก้า Pro Fold ครับ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไต้หวัน ดอลลาร์
อืมประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัว Pixel Watch สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
หรือ
อันนี้ประมาณ หมื่นสามพัน
ประมาณ หมื่นสามพัน
ใช่ไหม แล้วก็ตัวของ Pixel Buds Pro สอง เนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประมาณ แปดพัน กว่าบาท
ครับ เท่านี้นะครับงานเปิดตัวอุปกรณ์ของ Pixel ทั้งหมด
ใช่ครับ จัดเต็มทั้ง เอ ไอ Gemini ความสามารถของกล้อง แน่นอนครับว่ารอบนี้ก็ยังไม่ได้ขายไทย
ครับ ยังไม่มา
ลุ้นกันต่อไปนะครับ ผมยังไงถ้าเกิดว่าเราได้เครื่องมาแล้ว รีวิวมาชมมาแน่นอน
แน่นอนครับ
ทุกความสามารถพร้อมชนกับฝั่งของ Android และก็แน่นอนกับฝั่งของ iPhone ด้วย
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมพัดแล้วก็
ไหวครับ
ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ